เราจะร่วมกันวิเคราะห์จุดจบพรรคลุงกำนันกันดีกว่า
พรรคใช่ไหม ไปกันที่ดร.สติธร ธนานิธิโชตินะคะผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยจากสถาบันพระปกเกล้านะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สติธรคะ
สวัสดีฮะอาจารย์ฮะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผลการเลือกตั้งพรรคลุงกำนันได้มาแค่5เสียง และผ่านไปแค่ปีเดียวมีปฏิบัติการปลดหัวหน้าพรรคกันนะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นความล้มเหลวของพรรคลุงกำนันหรือไม่เป็นจุดจบได้แล้วหรือไม่ของพรรคลุงกำนันครับในทางการเมือง
ผมคิดว่ายังไม่ถึงนะครับคงไม่ใช่
ยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึง
จุดจบใช่ครับ แล้วก็ คือที่ได้มา5ที่นั่งก็ถือว่าก็ประสบความสำเร็จนะครับ
สำเร็จแล้วเหรอฮะ
คือ สำเร็จครับ เพราะว่าจริงๆก็จริงๆตอนที่ตั้งพรรคมาแล้วคาดหวังกันไป20 25อะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นตัวเลขของความคาดหวังของคนที่ลงสมัครต้องฮึกเหิมนะครับ
ฮะ
แต่ว่า
ครับ
ถ้าประเมินกันตามศักยภาพตามกำลังตัวบุคคลจริงๆก็ 5ที่นี่ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ครับ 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 ครับถ้าเทียบกับพรรคเสรีรวมไทย แบบมาคนเดียวนะเขายังกวาดมาได้ตั้ง10นะฮะ
ครับ อันนั้นคนพลังคนละแบบครับ
พลังคนละแบบ
คือทางรวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ ผมมองว่า สู้ประมาณหนึ่งเท่านั้นในสนามเลือกตั้งนะครับ เพราะว่า เป้าหลักคือหนุนพลังประชารัฐ
อืม
ค่ะ
นะครับ แม้ว่าจะมีพรรคเป็นของตัวเองเนี่ย แต่ชัดเจนว่าทางลุงกำนันท่านก็หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้พรรคตัวเองเนี่ยแหละไปแย่งคะแนนของพลังประชารัฐด้วยซ้ำในหลายพื้นที่
ครับ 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 ชกไม่เต็มหมัด
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะไม่งั้นไปแย่งคะแนนกันเองครับ มันก็จะทำให้เป้าใหญ่กว่า คือการหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยผิดพลาดได้นะครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่า พรรคลุงกำนันไปฮั้วทางการเมืองกับพลังประชารัฐในสนามเลือกตั้งอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่เชิงหัวหรอกครับ แต่ว่าอุดมการณ์เดียวกันก็คืออยากให้ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกครับ
โอเคโอเคได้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 
อ๋อมีเป้าหมายเดียวกันมีเป้าหมาย
ได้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  เอาละครับ
ใช่ครับ
เดียวกัน
ทีน
ใช่ครับ
ี้ อาจารย์ลองวิเคราะห์กรณีของหม่อมเต่าสักนิดสิครับก็พูดกันง่ายๆก็ถูกปลดนั่นแหละถูกปลดนั่นแหละพูดกันตรงๆวิเคราะห์อย่างไรครับ
ครับ ก็เป็นไปตามวาระครับ เพียงแต่ว่ามันล่นเข้ามาเร็วเกินปกติไปนิดนึงเท่านั้นเอง
เป็นไปตามวาระเหรอฮะการปลดหัวหน้าพรรคมันมีวาระด้วยเหรอฮะ
คือหัวหน้าพรรคเนี่ยเขามีวาระ2ปีครับ แล้วจะครบกันในอีก45วันก่อนที่ท่านจะลาออกนี่แหละครับ
ฮะ ฮะ
นะครับ
เหรอฮะ
ก็ถือว่าครบวาระแล้วอยู่ครบวาระแล้วงั้นเหรอคะ
จริงๆจริงๆเนี่ยถ้าเรื่องนี้จะไม่ผิดปกติเลยก็คือรอให้ท่านครบวาระในเดือนสิงหานะครับแล้วก็เลือกกันใหม่ก็จบครับ
ฮะ
ค่ะ
สิงหาครบ 2 ปีก็ต้องไปอยู่แล้ว
เพียง ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครบวาระจริงๆ
ใช่ครับ เพียงแต่ว่าชิงลาออกก่อน เพราะว่าไทม์ไลน์มันอาจจะไม่ลงตัวกับทาง พรรครัฐบาลอื่นๆนะครับ
เท่าที่เราตามข่าวนะครับมันเป็นเรื่องถูกกดดันจากที่ประชุมกรรมการบริหาร ก็
ครับ
ผมก็เพิ่งเจอนะที่ประชุมกรรมการบริหารประเมินผลงานในรอบ1
ประเมิน
ปีของหัวหน้าของตัวเองที่เป็นนั่งเป็นรัฐมนตรี
ให้สอบตก
แล้วก็ให้สอบไม่ผ่านไอ้อย่างนี้มันแปลว่าอะไรไอ้อย่างนี้มันไล่กันนี่
<laughs> ก็อย่างที่บอกครับคือถ้ารอครบวาระเนี่ยเดี๋ยวไทม์ไลน์จะไม่ลงตัวกับทางฝั่งพลังประชารัฐเป็นต้นนะครับก็
ไทม์ไลน์จะ
อืม
อาจจะต้อง
ไม่ลงตัวขยายความคำว่าไทม์ไลน์จะไม่ลงตัวอะไรฮะ
ไทม์ไลน์อะไรคะไทม์ไลน์
คือ
ตรงนี้
อย่างที่เรามีการวิเคราะห์กันโดยทั่วไปอยู่ในช่วงนี้นะครับว่าไอ้การที่มีการเขย่ากันเกิดขึ้นในหลายๆพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ
ฮะ
จุดหมายปลายทางเนี่ยคือการปรับคณะรัฐมนตรี
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็พรรคหลักสุดเนี่ยก็คือพลังประชารัฐนะครับทีนี้
ค่ะ
อืม
เขากำหนดว่าจะเลือกหัวหน้าใหม่กันสักวันที่3ใช่ไหมครับ3 กรกฎาคมนะครับ
ใช่ครับ 3 กรกฎาคมกลมๆนะฮะ
อืม
ก็แปลว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอมีหัวหน้าใหม่เลขาธิการพรรคใหม่กรรมการบริหารใหม่แล้วเนี่ย
อืม
แนวโน้มก็คือมันจะนำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าไทม์ไลน์ของพรรคร่วมไม่สอดคล้องเนี่ยก็อาจ จะตกขบวนได้นะครับ
อืม
หรืออีก มองอีกทางหนึ่งก็ยังได้นะครับว่าเอ๊ะหรืออาจจะเป็นการ เสียสละพรรคร่วมที่มีขนาดเล็กนะครับในการเปิดประตูไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีให้กับท่านนายกนะครับจะได้สะดวกใจหน่อยนะครับ
อาจารย์วิเคราะห์เป็น2แนวแนวที่1ก็คือเป็นปัญหาเฉพาะของพรรครวมพลังประชาชาติไทยคือพรรคลุงกำนันเขารอสิงหาไม่ไหวเพราะคิวปรับครม.ตู่
ครับ ครับ
2/2 สงสัยจะมาก่อนสิงหาถ้ามาก่อนสิงหา
ครับ
มันรอไม่ไหวถูกไหมฮะมันรอ
อืม
ครับ
ไม่ไหวก็ปฏิบัติการบีบให้ออกซะตอนนี้เลยให้มัน
ครับ
อืม
จบๆกันไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
หรือแนวที่2อาจเป็นไปได้ว่าเอ๊ะเป็นการเขี่ยลูกให้กับทางแกนนำรัฐบาลในการ
ปรับครม
ใช้เป็นจังหวะในการเป็นข้ออ้างในการปรับครม.เร็วขึ้นเลยประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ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 
โอ้เหรอครับอะไรมีน้ำหนักมากกว่ากันฮะ
อืม
ผมคิดว่าอย่างหลังนะครับ
อย่างหลังเหรอฮะ
อืม
ครับ
สร้างสตอรี่ให้เกิดการปรับครม.เร็วขึ้น
ให้สะดวกใจกว่านะครับคือภาพของตอนเนี้ยที่เรื่องราวมันดำเนินมาเนี่ยความขัดแย้งภายในพลังประชารัฐ นะครับ และรวมไปถึงการเขย่าให้เกิดการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยดูเหมือนว่าทางรัฐบาลกับพลังประชารัฐเองจะพยายามแยก รัฐบาลเป็นเรื่องของนายกใช่ไหมครับพรรคเป็นเรื่องของพรรคนะครับอะไร
ห้า
ค่ะ
แบบนี้นะครับ
ห้า
ทีนี้ถ้าจะทำให้ภาพนี้มันเป็นไปอย่างที่พูดเนี่ยนะครับ มันคงจะไม่ดีงามแน่ถ้าเลือกผู้บริหารพรรคกันใหม่แล้วเนี่ยเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเองที่ลาออกเพื่อให้เกิดการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ ครับครับ
นะครับภาพมันจะสวยกว่านิดหน่อยนะครับ <laughs> คือให้พรรคร่วมอื่นๆมีปัญหาแล้วก็มีการ
ครับ ครับ
อืม
ลาออก
ครับ
มีเหตุ
นะครับ
ครับ
มีเหตุต้องปรับครม
ด้วยความเคารพอาจารย์ด้วยความเคารพจริงๆพรรคลุงกำนันยอมสังเวยยอมถวายตัวถึงขั้นฆ่าหัวหน้าพรรคตัวเองเพื่อทำเกมตั้งเกมให้มีการปรับครม.อย่างชอบธรรมอย่างนั้นเหรอครับ
อืม
คืออย่าเรียกว่าฆ่ากันเลยครับคือจริงๆถ้า
ฆ่ากันในทางการเมืองในทางการเมือง
ครับคือจริงๆเนี่ยคือการเข้ามาของท่านหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยก็ถือว่า
ห้า
ได้รับเกียรติอย่างสูงจากทางพรรคอยู่แล้วนะครับ
ห้า
คือจริงๆเนี่ย
ห้า
ในการก่อร่างอุดมการณ์ร่วมกันเราก็พอเห็นภาพอยู่นะครับ
ห้า ห้า
คือท่านจตุมงคลเนี่ยก็คือได้รับเชิญเหมือนกับได้รับเชิญ
ห้า
นะครับตอนแรกคล้ายๆจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มารักษาการเป็นหัวหน้า
ค่ะ อืม
อืม
และมีอีกท่านหนึ่งที่จะขึ้นเป็นหัวหน้าตัวจริงนะครับแต่เพียงปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ไปเท่านั้นเองนะครับ
อืมอืม อืมอืม
และพอได้เป็นหัวหน้าตัวจริงก็ได้รับ
อืม
รางวัลใหญ่นะครับก็คือได้เป็นรัฐมนตรีอันนี้ผมคิดว่าก็คงสมกับนะครับสิ่งที่
อืม อืม อืม
ท่านได้ลงไม้ลงมือร่วมงานกับพรรคอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหแม้แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ก็ใจร้ายกับหม่อมเต่า ไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ยถามจริง
อืม
ผมคิดว่าคงคุยกันนะครับคงไม่ได้กดกันขนาด ที่มีการสัมภาษณ์กันหรอกครับ
ๆอืม
ของแบบนี้น่าจะคุยกันรู้เรื่องครับ
อืม
อืม
พูดกันรู้เรื่องเหรอฮะ
ครับ
ใครเป็นหม่อมเต่าถูกลูกพรรคตัวเองประเมินไม่ผ่านในเรื่องของการทำงาน
ครับ
นี่ถือว่าเป็นการคุยกันรู้เรื่องนะฮะ
คือก็ ต้องทำให้มันมีสมเหตุสมผลหน่อยครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยคงจะมีการเคลียร์ใจอะไรกันบางอย่างอยู่พอสมควรครับ
โอ
อืมต้องไป้เคลียร์ใจกันอืม
โอ้ห้าห้าห้า
ครับ
ต้องเคลียร์อืม
ได้ได้ได้อาจารย์ ก็มองว่าหนึ่งยังไม่ใช่จุดจบแม้ว่าได้แค่5
ค่ะ
ครับ
สสแม้ว่าผ่านไปแค่ปีเดียวก็เกิดความวุ่นวายถึงขั้นจะต้องปลดหัวหน้าพรรคตัวเองมองว่าเป็นเรื่องของการ
ใช่ครับ
ยอมเสียสละทำเกมให้มีการปรับครม.อย่างชอบธรรมขึ้น ยอมเสียสละถึงขั้นฆ่าทางการเมือง
หัวหน้าพรรคตัวเอง
หัวหน้าพรรคตัวเองนะ แม่การเมืองนี่มันน่ากลัวจังใครเป็นเทคโนแครตถ้าผมเป็นเทคโนแครตนะ ผมไม่กล้ายุ่งกับการเมือง
อืม
ใจร้ายกันจังนะ
อืม
ถ้าเป็นไปอย่างนี้จริงๆนะอาจารย์
ครับก็ต้องระมัดระวังครับเพราะจะมีเทคโนแครตเข้าร่วมรัฐบาลหน้าอีกหลายขั้นนะครับ
อืมอ่ะต้องจับตาดูค่ะ
เอาขอบพระคุณมากครับอาจารย์
เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์สติธรค่ะ
ครับครับ ครับครับ
ครับครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สติธรธนานิธิโชตินะคะผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยจากสถาบันพระปกเกล้า
ก็ที่อาจารย์สติธรตั้งเป็นสองแนวการวิเคราะห์ในแวดวงการเมืองเขาก็พูดกันอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
แต่ว่าหนึ่งหรือสอง อะไรใช่อะไรไม่ใช่
หรือทั้งสองข้อเปล่า หรือทั้งสองข้อนั่นแหละ
ไม่มีใครรู้ใจลุงกำนันหรอกเพราะลุงกำนันเนี่ยเป็นนักเลือกตั้งอาชีพ
อืม
แน่นอนที่สุดจากประสบการณ์อันเชี่ยวกรากกลยุทธ์แพรวๆเนี่ยบางครั้งมันก็มีความซับซ้อนนะ
ใช่
ก็อ่านใจเกมไม่ออกจะเป็นประเด็นที่หนึ่ง
อืม
หรือเป็นประเด็นที่สอง
บวกกันไหมสองข้อเขาก็อยากเปลี่ยนอยู่แล้วรอจังหวะเท่านั้นแหละ
คือไม่ไหวจะเคลียร์หัวหน้าพรรคคนนี้
อยากจะเคลียร์มาอยู่แล้ว
หัวหน้าพรรคคนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์
เออคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วอยากเปลี่ยนอยู่แล้วด้วยไงประกอบกับเหมาะสมตรงนี้เลยเอื้อก็เลยจัดมาเลย
อยากเปลี่ยน <laughs> เอาพักเถอะ
อ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อนะคะ